วันนี้มีปุ่มที่มีประโยชน์มากๆครับมาเล่าให้ฟังอีกปุ่มหนึ่งคือ eng ปุ่มนี้นะครับ อ่ะเวลาเราคำนวณเนี่ยนะครับ เช่นยกตัวอย่างเช่น ห้าพัน อย่างเงี้ยครับ เราอยากจะแปลงให้อยู่ในรูปที่มันเข้าใจง่ายทางวิศวกรรมครับ เรากดปุ่ม eng เข้าไปปุ๊บเขาก็จะเซตค่าให้เราเป็นห้าคูณสิบกำลังสามคือกิโลนะครับ หรืออีกตัวอย่างหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ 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 ศูนย์เนี่ยนะครับ ตัวเลขเยอะๆเนี่ย ถ้าเรากดเท่ากับเข้าไปแล้วกด eng เขาก็จะแปลงให้เป็น หนึ่งจุดสองสามคูณสิบ ยกกำลัง หก ก็คือเมกะนะครับเมกะ เนาะหรือตัวเลขน้อยๆมากๆครับ ศูนย์จุดศูนย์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 หนึ่งสองสาม เนี่ยนะครับ เท่ากับไปแล้วกด eng ครับ เป็น หนึ่งจุดสองสามคูณสิบยกกำลังลบหก ก็คือไมโครนะครับ เพราะสรุปง่ายๆเนี่ย eng มันคือปุ่มที่เอาไว้นะครับ ขยับทศนิยมไปทีละ สาม หลักเนาะทีละ สาม หลักอย่างเงี้ยครับ ไปทีละ สาม หลักไปเรื่อยๆ เพื่อให้อยู่ในค่าทางวิศวกรรมที่เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อเวลาเราคำนวณเนี่ย ถ้าเรา shift ย้อนกลับเนาะปุ๊บนะครับ shift ย้อนกลับเนี่ยมันก็จะลงมาทีละสามเนี่ยครับ ก็คือเพิ่มขึ้นทีละ สาม ก็คือไปอยู่จุดศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เนี่ยเหมือนเดิมครับหรือว่าถ้ากด eng ก็จะมาอยู่ในรูปแบบที่เป็นมิลลิหรือว่าไมโครหรือว่านาโนนะครับ